Isuzu D-Max Hi-Lander ปี สองพันสิบเอ็ด คันนี้เป็นรุ่น Super Titanium นะครับ เดี๋ยวไปดูรอบคันภายในกันครับ กระจังหน้าเป็นสีโครเมียมนะครับ ตัดกับตัวรถสีบรอนซ์เงินสวยๆเลยนะลูกค้า ไฟเป็นไฟไฮโดรเจนนะครับ มีไฟเลี้ยวให้แล้วก็จะมีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะครับ ล้อเป็นล้อเดิมโรงงานนะครับ เป็นล้อขอบ สิบหก ยางปีใหม่ๆเลยนะครับลูกค้า คันนี้เป็นตัวยกสูงนะครับ มีบันไดข้างให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีไฟเลี้ยวข้างที่กระจกให้ด้วยครับ โลโก้ Hi-Lander ยังอยู่ครบนะครับลูกค้า คันนี้มือจับเป็นโครเมียมนะครับ สวยๆเลยนะ เดี๋ยวไปดูข้างหลังกันครับ โลโก้ Hi-Lander โลโก้ Isuzu อยู่ครบหมดนะครับลูกค้า ไฟท้ายนี่คือสวยๆเลยนะครับ มีกันชนท้ายเดิมโรงงานให้ด้วยนะ เดี๋ยวไปดูแม็กไลเนอร์กันครับ แม็กไลเนอร์นี่ใหม่ๆเลยครับลูกค้าน็อตเดิมๆไม่เคยขยับเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูภายในกันนะครับ คันนี้ภายในเป็นกระจกปรับไฟฟ้านะครับ สามารถพับกระจกได้นะครับ แล้วก็คันนี้เป็นกุญแจรีโมทนะลูกค้า คันนี้ไมล์ของเราอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น นะครับ ไมล์แท้ทุกคันนะครับลูกค้า พวงมาลัยเป็นสีก้านนะครับ สีดำสวยๆเลยนะครับลูกค้า วิทยุเป็น เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับ รองรับ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ คลาสสิกแบบนี้เลยนะครับลูกค้า เกียร์ธรรมดา ห้า สปีดนะครับ เบาะเป็นเบาะผ้านะครับลูกค้า ดูแลรักษาง่ายเลยครับ ข้างหลังก็กว้างขวางนั่งได้สบายเลยครับลูกค้า สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจ Isuzu D-Max Hi-Lander ปี สองพันสิบเอ็ด คันนี้นะครับ ทางเราขายเพียง สองแสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับ ผ่อน สี่พัน บาทตลอดสัญญานะครับ สนใจรถรุ่นไหนก็ทัก inbox เข้ามาได้เลยครับ